Parents Playground Podcast เพราะเราจริงจังเรื่องการเล่น เรื่องเล่นๆที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรมองข้าม สวัสดีค่ะ โบวันวรีจันฉายรัศมี ผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นเพื่อเสริมพัฒนาการเด็กเล็กตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึง 5 ขวบ พัฒนาการทางด้านร่างกายที่เห็นได้ชัดสำหรับน้องในวัย 1 ขวบก็คงจะหนีไม่พ้นการเดินใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เขาก็ยังต้องการการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็คือการใช้มือของเขานั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ดังนั้นแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ 5 กิจกรรมที่จะช่วยให้เขาได้สนุก แล้วก็ ฝึกในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ เราลองมาฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ 5 กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราไม่ได้ต้องการอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมหรือว่าของเล่นอื่นๆเพื่อมาช่วยเสริมพัฒนาการแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าเราจะใช้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันของน้องๆนะคะ ก็จะออกเป็นแนวรูทีนประจำวันมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันเลยว่ากิจกรรมอะไรที่จะช่วยให้น้องได้สำรวจการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปกิจกรรมแรกต้องขออธิบายคุณพ่อคุณแม่นิดนึงค่ะว่าในช่วงวัยที่เขาเริ่มที่จะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงวัยประมาณ 6 เดือนค่ะ หมายความว่าเป็นวัยที่เริ่มเอื้อมคว้าอย่างเห็นได้ชัด ก่อนหน้านี้ในวัยเด็กๆเบบีก่อนหน้า 6 เดือนก็เอื้อมคว้าแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเอื้อมคว้าที่ไม่มีจุดประสงค์ที่ชัดเจน ถ้าเอื้อมคว้าไม่ได้ก็ไม่ได้โวยวายอะไรมากมายใช่ไหมคะ นอกจากหิวอย่างเดียวก็จะโวยวายขึ้นมา แต่ในช่วง 6 เดือนขึ้นไปหรือช่วงที่เขาเริ่มที่จะ คลานได้ฝึกคลานเนี่ย ถ้าเอื้อมหรือหยิบอะไรไม่ได้เนี่ย ก็จะมีหงุดหงิดใช่ไหมคะ มีโวยวายออกมาบ้าง เพราะว่าเริ่มที่จะ เอื้อมคว้าอย่างมีวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้น คืออยากได้ของชิ้นนั้นจริงๆ แล้วอยากจะเอาให้ได้ เมื่อหยิบไม่ได้จึงโมโหงอแงนิดนึงนะคะ ในช่วงวัยนั้นนะคะ การเอื้อมคว้าเป็นการที่ใช้ในส่วนของอุ้งมือนะคะ ทางอุ้งมือในการหยิบจับสิ่งของ แล้วก็นิ้วเนี่ยก็อาจจะยังแยกกล้ามเนื้อในส่วนของแต่ละนิ้วได้ไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่นะคะ หรือแทบจะไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่ แต่พอมาในช่วงเริ่มเกาะยืนเกาะเดินเนี่ยแหละค่ะ ช่วงประมาณ1ขวบนะคะ จะเริ่มสังเกตเห็นว่าเขาจะเริ่มแยกแยะการใช้งานกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้ 5 กิจกรรมที่เป็นรูทีนที่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งสนับสนุนให้เขาได้สำรวจการใช้กล้ามเนื้อของเขาค่ะ ที่แยกส่วนออกมา ทั้งในเรื่องของอุ้งมือ ทั้งในเรื่องของนิ้วแต่ละนิ้วด้วยนะคะ เราลองมาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะคะ กิจกรรมแรกค่ะก็คือในเรื่องของการแต่งตัวนั่นเอง โอ้การแต่งตัวเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาเป็นกิจกรรมได้นะคะ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ให้โอกาสเด็กๆได้มีส่วนร่วมบ้าง ในที่นี้ก็คือเขาอาจจะแต่งตัวด้วยตัวเองทั้งหมดแน่นอนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในช่วงวัยนี้นะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เขามีส่วนร่วมโดยการที่ให้เขา ดึงกางเกงขึ้นมาเป็นต้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะสวมให้เขาก่อนนิดนึง แล้วก็จากนั้นก็ให้เขาช่วยกันดึงขึ้นมาค่ะ หรือช่วยถอดลงไปนั่นเองนะคะ หรืออย่างเสื้อผ้าเวลาสวมเสื้อผ้าก็อาจจะให้เขามีส่วนร่วมด้วยค่ะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีกระดุม ให้เขาได้ลองติดกระดุมดู ไม่ต้องคิดว่าต้องติดโดยสำเร็จสมบูรณ์นะคะ แค่ให้เขาได้สำรวจ คุณแม่อาจจะติดให้แล้วทุกเม็ดแล้วเหลือไว้อยู่สักเม็ดหนึ่งให้เขาลองสำรวจดู แรกๆแน่นอนมันอาจจะยังไม่เพอร์เฟกต์นะคะ อาจจะยังทำไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะช่วยเขาอย่างเช่น ดันกระดุมเข้าไปในรังดุมก่อนครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งให้เขาช่วยดึงออกมา ซึ่งการที่จะทำกิจกรรมนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะ แค่ให้เขาได้ลองใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การดึงกระดุมก็อาจจะใช้นิ้วมือแค่ 2-3 นิ้วเป็นต้นคงไม่ได้ใช้ครบทั้ง 5 นิ้วอย่างนี้ เขาก็จะฝึกการแยกกล้ามเนื้อในการใช้งานกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะกิจกรรมที่2ก็คือการทานอาหารนั่นเองค่ะ การป้อนเนี่ยในวัยนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำอยู่แล้วนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะให้เขามีส่วนร่วมในการป้อนตัวเองค่ะ ทานเองเลย ยิ่งถ้าคุณแม่สามารถเสิร์ฟ finger food ได้นะคะ เขาก็จะยิ่งชอบมากเลยค่ะ finger food ก็คืออาหารที่เขาใช้มือหยิบเองกินเองได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ต้องทำความสะอาดล้างมือก่อนทานทุกครั้งนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีช้อนของคุณพ่อคุณแม่ที่จะใช้ป้อน แล้วก็อาจจะให้เขามีช้อนส่วนตัวของเขาด้วย คุณพ่อคุณแม่ป้อนไปเขากินไปเองด้วย จะสังเกตได้เลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการทานอาหารของเด็กๆอยู่ว่าป้อนยากไม่ค่อยทาน แต่พอใช้วิธีนี้แล้ว เด็กๆเองก็จะทานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะก็ยังได้ฝึกในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ และในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมือและสายตาด้วยค่ะ เวลาที่เขาจะต้อง เล็งว่าเขาจะตักอะไรแล้วใช้มือตักขึ้นมาจริงๆอย่างนี้ แล้วก็ป้อนเข้าปากให้ตรงด้วยนะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จะสังเกตค่ะว่าครั้งแรกๆที่เขาป้อนตัวเองบางทีแล้วเข้าปากบ้างเฉียดปากบ้างก็มีนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ แต่พูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดแล้ว แน่นอนค่ะว่ามันก็จะต้องเหนื่อยหน่อย แล้วก็เลอะนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่าแน่ๆค่ะสำหรับการทานอาหารด้วยตัวเองค่ะ ต่อมาค่ะกิจกรรมที่3ก็คือการแปรงฟันด้วยตัวเองนั่นเอง ในวัย1ขวบก็จะมีทั้งแปรงที่เป็นแปรงเล็กๆที่เป็นมีด้ามจับแล้วก็มีแปรงเล็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีทั้งการสวมปลอกนิ้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้สะอาดขึ้นก็อาจจะยังสวมปลอกนิ้วในการแปรงให้เขาอยู่ แต่ก็อาจจะมีแปรงสีฟันประจำตัวเขาด้วย ที่เป็นแปรงที่เขาถือเองได้ ส่วนใหญ่เด็กๆเอาเข้าปากแล้ว ก็อาจจะไม่ได้แปรงให้สะอาดซะทีเดียวนะคะ แต่จะเห็นว่าเขาจะกัดเล่นมากกว่านะคะ และกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยเขามีความสนุกไปกับการแปรงฟัน รวมไปถึงการได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ เพราะว่าการแปรงฟันเนี่ย การเอาแปรงสีฟันเข้าปากให้ตรงก็เป็นทักษะหนึ่งที่จะต้องฝึกแล้ว แถมเขาก็จะต้องขยับแปรงไปมาอีก อย่างที่คุณพ่อคุณแม่เคยขยับให้เขา ถึงจะเห็นว่าเขากัดแปรงก็จริง แต่เขาก็ขยับแปรงไปมาด้วยมือของเขาเองด้วยนะ นี่แหละค่ะ ความสนุกในการแปรงฟันด้วยตัวเองค่ะ สำหรับกิจกรรมที่4นะคะ ก็คือการช่วยคุณแม่ทำความสะอาดค่ะ นอกจากที่เขาจะได้เรียนรู้การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาในการควบคุม เพื่อที่จะเช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ โบคิดว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่ายิ่งช่วยยิ่งเลอะยิ่งใช้เวลาหรือเปล่า แต่โบไม่ได้หมายความว่าให้เขาช่วยการทำความสะอาดให้เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคุณแม่ทำความสะอาดเท่านั้นค่ะ และการทำความสะอาดในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงการเช็ดคราบสกปรกอย่างเดียวนะคะ แต่ยังหมายรวมถึงการเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยหลังเล่นเสร็จด้วยค่ะ ก็จะได้ฝึกทั้งการใช้กล้ามเนื้อด้วย และฝึกในเรื่องของระเบียบวินัยด้วยค่ะ วัยนี้ก็ฝึกเก็บของเล่นได้แล้วนะคะ และกิจกรรมที่ 5 ค่ะ ที่อยากจะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือการเปิดค่ะ เปิดอะไรบ้าง เปิดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่เปิดได้อย่างเช่น เปิดกล่องของเล่น เปิดกล่องขนม เปิดกล่องต่างๆอะค่ะ เปิดถุงต่างๆด้วยค่ะ ในวัยนี้จะเห็นว่าเขาเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นแล้วนะคะ แล้วก็อยากเปิดอยากสำรวจนู่นนี่นั่น เด็กๆจะได้รับความสนุกในการที่จะเปิดด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกหน่อยนะคะว่าของที่ให้เขาได้เปิดอะค่ะ เป็นของที่มีคมไหมนะคะ ถ้าเป็นกล่องเป็นกระดาษมันบางไหม มันสามารถบาดมือได้หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะต้องระวังส่วนนี้ด้วย แต่ก็อย่ากังวลมากจนเกินไปนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้ให้เขามีประสบการณ์ อยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่ที่เหมาะสมค่ะ ครบแล้วนะคะ ทั้ง 5 กิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม หรือว่าเหนื่อยในการจัดหาอุปกรณ์แต่อย่างใดเลยค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นรูทีนก็คือทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แค่ใช้เวลาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แล้วเขาได้ในเรื่องของการฝึกทักษะต่างๆด้วย รวมถึงสนับสนุนเขาให้ช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตด้วยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบหัวข้อนี้นะคะ คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วแชร์ให้โบด้วยนะคะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะเสนอแนะอะไร ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหนที่สนใจ หรืออยากจะแนะนำโบเพิ่มเติมในจุดไหน ก็สามารถคุยกันได้เลยนะคะก็สามารถคุยกันได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือจะเข้าไปใน IG เข้าไปในหรือจะเข้าไปใน direct message ใน IG ก็ได้ และอีกช่องทางหนึ่งก็คืออีเมลนั่นเองค่ะ ช่องทางทั้งหมดนี้เดี๋ยวโบจะใส่ไว้ใน description ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากคุยกันก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ พบกันครั้งหน้านะคะ บาย